ความแค้นของกูอ้ามึงเอากูมาทำไม
เอาเลือดไปเพื่อน
ตาย
ครับ
นะครับ มาดิวะ มาดิวะโดนกูไปก่อนหนึ่งโดดตุ๋มตุ๋มตุ๋มปล่อยพี่ปล่อยพี่พี่จะให้มันกลับบ้านแบบมีความหวังแล้วมันก็โดนปั้ง
เฮ้ยกูได้โมลัด
อย่าเล่นเลยกูขอร้องกูกราบ
เปลี่ยนฟรีเปลี่ยนฟรี
กูกราบเลยมูหลานมึงเนี่ยไอ้สัตว์เจอกูแล้วกูเอาแอคคาลิเบอร์บวกกับเอสคิวแล้วทำไมเสียงเกมไม่ได้ยินวะนึงนะมันไม่ส่งไปหรอวะหรืออะไร
เพราะมันไม่ล็อกสีล็อกสี
เพราะมันไม่ใช่คาฟิคาฟิคาปูชิโน่
อะไรอ่ะจิงลี่เหรอ
ปิด
กูปวดหัวมากนะเอาจริงๆอะ
อ่า
จริงจริงจริง
โรบัสตา
กอดหัวไก่ชนะใช่ไหม
ทั้งหมดอะไอ้เหี้ยแอคคาลิเบอร์แอค
ระวังนะครับ เหี้ยซูมมาแล้ว
คาลิเบอร์ เบอร์ เบอร์ เบอร์
คิตตี้คิตตี้คาปูชิโน่
อย่าอย่าอย่าร้องเพลงนี้ขอขอละ
เปโต
เอาดิ
เนี่ยกูว่าขอ
ตุ่มเฮ้ย
คาราปิกา อี พี ที่แล้วเราโดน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 เทนอันติยับยับใน อี พี ก่อนหน้า
ปิงปิงปิง
ไอตัวบนก็อ้างปิงแต่เล่นโง่ปังปัง อ่ามาช่วยหน่อยครับเอลซู
โอ้ยโอ้ยผมโดนลุมวะ
โดนแล้ว
ปัง เอลซูแม่งไม่คมอ่ะไม่ตึงอ่ะ
ได้ไหม กูโดนไปแล้วนะเทลมันจะตายแล้วนะ
กูพูดตรงจากใจเลย
เมื่อกี้กูซูมไปแล้วมึงเห็นไหมในคลิปอะกูซูมไปช่วยมันโดนแล้ว
มันไม่มีทางรอด โอ้ยโอ้ยโอ้ยยิงให้กูหน่อยดิกูกูมีอันติกูมีอันติอ่ะกูมีอันติอ่ะกูอยากฟาด
แต่มันโดนซีซีไง ได้เลยเพื่อน
โอ้
คีบไป
ฟาดฟาดฟาดเร็วฟาด
ฟาดทำไมมาเรียนสาย
ทำไมมาเรียนสายฮะ
โอเคเราตอนนี้เราเคลียร์คลิปเลนกลางเพื่อหาตังค์เลี้ยงชีพสักครู่เพื่อรอ cooldown ulti เราในอีกนิดหนึ่งนะฮะ
ผมพยายามไปเอาตัวลาวิวแล้ว
ไปอะไรไม่มา
ตุ่มโดนเอสุ
โดนอีกขออีกเม็ดกูขออีกเม็ดกูขออีกเม็ด
ลอดช่องเพื่อน
มันก็รอดเหมือนกัน
เรื่อยๆดิ
นี่
ชิวเลยเนี่ย
มาเดี๋ยวผมเอง
กูขออีกเม็ดนึง
มาน่าจะโดนแล้วดอกเนี้ย
ดอกเนี้ยมันจะโดน ฟาดไอ้สคิว ปังปังดันฟู
เอาอะ เอาอะไรมารอดไอ้แก๊กเลยแก๊กต่อไอ้แก๊กต่อไอ้แก๊กต่อ
เอาจะลากลากฉุดกระชากลากถู
มันคิดว่ามันแท้งมามาก
แล้วกูโดนตุ่มตุ่มตุ่มแล้วกูก็ลาก
มันคิดว่ามันเก่งมากเลย
ขออีกเม็ด
นะ
นั่น
โดน แล้วกูโดนดึง
ปุ้ง
ตาย
ช่วยกูด้วย
กูกำลังไปช่วยมึงเพื่อน
แล้วสู่ซูมมาจากกูมัน
มึงตาย กูตายไม่ตายโอ้ยลำแทนกูหน่อยอาราปิกาโอ้ย
นักกำลังไปหามึงอะ
พยายามอยู่
โอ้ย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 ซ้ายก็มีขวาก็มาโดดโดดโดดเป็นลิงเลือดเก็บอืม อืมอืมความแค้นของกูความแค้นของกู ความแค้นของกูอ้ามึงเอากูมาทำไม
เอาเลือดไปเพื่อน
ตาย ดึงกูมาทำไม ฟาดมึงฟาด มึงดึง
โอ้โหแม่งสไลด์พอดี
มึงดึงกูเข้าไปมึงดึงกูเข้าไป
เขาอยากเล่นตัวนี้มานานอัดอั้นอ่ะ
กูโดนมัน โอ้ยยิงหน่อยยิงหน่อยยิง
โอ้โหไม่ถึงโอ้ยเจ็บเจ็บโอ้โหเรือโดนคู่เลยแต่ติดกูดาวอีกสามวิ
ยิงไปอีกขอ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 อีกหน่อยขออีกหน่อย ฟาด
โอ้ ต้องตาย
มึงรีบเกิน
กูไม่ ยิงยิง
จริง
เปียง
สวยมันมองโบเรา
ปัง
แอกก่อน
มึงมีมึงมีดึงไหมมึงมีดึงไหมมึงดึงมาดิมึงดึงมาดิ
แม่ ทำ เที่ยเอาดึงไม่โดน
เออสวยมึงดึงมาดิสวยนั่นแหละโคตรแม่นอยู่หลังพี่ไว้น้องเดี๋ยวพี่
นั่นเลย ส่วนใหญ่แต่ไม่มีติพอดี
บาง skill ให้
ชิโบฝากเล่นบทด้วย
ได้เลยพี่ ได้เลยจ้ะพี่ได้เลยจ้ะพี่
โอเค
ไปแล้วพี่ไปแล้วพี่
ไปแล้วพี่อยู่นะพี่พี่ก็ไปแล้วน้อง
ต้มโดนโดนโดนเทลโดนเทล
ตาย ตาย
โดนซูมโอ้โหไม่
กูตายกูตายกูตาย
เลิกดีกว่า
กูไม่ไหวแล้วนะจริงๆตอนเนี้ยกูเริ่มที่จะ
โอ้ใครก็ได้เอากวาดออกไปทีนี้
กูเริ่มที่จะไม่ นาคอสมาจังหวะนี้เขาจะมาล้วงตัวบางครับตัวบางสองตัวโดนไปหนึ่งตัวโดนไปหนึ่งตัวยังไงจังหวะนี้เทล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 
ปาดทีเดียว
โอ้โห
ตุ้มโดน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 เห็นไหมลาวิวลาวิวเจ็บมาก
ไม่เจ็บมาก
ลาวิวเจ็บมากเจ็บมากแต่อยู่ลึกมากลึกมากถึงไหมถึงมึงลากมามึงลากมามึงเอามันมา
ซูมโดนไปแล้ว
ไม่มีอันติไม่มีอันติ
มึงลากมันมา
ไม่มีอันติ
ยิงมัน ส้ม
แม่ง
สาม
เดี๋ยวมันก็เอามึงไปน่ะ
สอง
เฮ้ย
ลากมันมาลากมันมา
โอ้เอ้าขนาดกูรู้ไปแล้ว
เออ
เฮ้ยถอยก่อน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 เฮ้ยถอยก่อน
ซูม ถอยทำไมไม่ถอย
มึงช่วยกูก่อนดิเฮ้ย
ใจสู้หรือเปล่าไว้ไม่บอกมาศรัทธาของผู้กล้าใจ
ใจใจใจกูก็อยากไหวนะเพื่อน
ตาย
ผมจิบ
นี่ไงโดนโดนซูมโดนซูมโดน
กูอย่าทำกู
ซูมโดนซูมโดน
ฟาด
สองลูก
ดึงดึงดึงอ๋อ
เดี๋ยวก่อน
บวกเลยบวกเลยมีเลือดเลือดมีเลือดเลือด
กูร้อนติอยู่กูร้อนติอยู่แหละกูร้อนติอยู่
อุ้มซูมโดนเอลซูเออนั่นแหละ
กูร้อนติอยู่
กูไม่ได้แดกเลยจริงๆ
ใครโดนยิงตายวะ
มา
เฮ้ยป้อมล่างเอาดีน้องเดี๋ยวพี่แทงเอง พี่โคตรถึก ดูดิดูความถึกพี่ดิ
อ่ะแล้ว
โอ้ย
ทำไมไม่ไม่ยืนต่อ
คลิปเข้าแล้วมึงจะยืนทำไมโง่วะ
ทำไมกูเป็นคนโชคร้ายวะ
ฟาด
มันมีเคียวเหรอเมื่อกี้
เออน่าจะเขียวนะ ไม่ไม่ไม่เขียว
ใช่
เดี๋ยวโบตัน
โดนกูดัน
ตุ่มซูมโดนบุหลาดซูมโดนบุหลาด บุหลาดโดนซูมเม็ดเดียวดูดิ
โหยที่นี่แม่งเลื่อนมันไปไวมากจนกูไม่สามารถกะ เอส คิว ทันอ่ะ
ดูดิ
ใช่
ทีเดียว
มันรักกูจัดเลย
ใช่ ข่าว
ไม่เป็นไรพี่ไม่ได้ตายพี่แค่พักผ่อน
ตัวขาว
ตุ่มโอ้ยโดนซูมโอ้โหเห็นไหมทั้งแนวอ่ะ
กูไม่เห็นแรงนั้น
ครับ
นะครับ มาดิวะ มาดิวะโดนกูไปก่อนหนึ่งโดดตุ๋มตุ๋มตุ๋มปล่อยพี่ปล่อยพี่พี่จะให้มันกลับบ้านแบบมีความหวังแล้วมันก็โดนปัง ปัง
อุ้ยอุ้ยอุ้ยอุ๊ย
ปัง อู้ โคตรแรง ปัง
สวย
มันเกิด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 
เอามันมีเกิดเหรอ ไม่มี skill ละ
มีตาก็หัดดูบ้าง
อม
มีตาก็ดึงให้มันโดนบ้างไอ้แก๊ก
ไม่ใช่ตึงอย่างเดียว
ไม่ใช่สักแต่จะดึงจะดึงอ่ะ
ทีมมันมี
ปัง
คนไม่ได้มีหกคน
ตูม
ลัดกูแค่นั้นแหละ
ใช่
ลาดอะไรเราพุ่งเข้าป้อมเลยเขาบอกเลย
กูขอรอ ulti กูก่อน ใจเย็นๆให้คลิปตีป้อมไปบ้านเราไม่ต้องตีมึงยิงมันยิงดิมึงยิงให้มันโลโลดิ
ตัว
โอ้ยมี ulti อันนั้นถ้ามี ulti มันตายแล้ว มันดึงใครวะเพื่ออะไรวะ
บลัวเข้าไปนะ
เออมันดึง
มันทำอย่างนี้เพื่ออะไร
เออมันอยากให้มึงมอบดาบอะ เล็บตัวโต
เอาไปดาบเอา
โอ้เชี่ยมันจะเอา
กูจะตายว่ะเพื่อนกูจะตายจริงๆนะแล้ว
เมื่อกี้มึงฟันใครอะ
คีย์บอร์ดกูค้างเมื่อกี้ไอ้แก๊กดึงกูชัวร์ละแต่กูหลบได้ไงเพราะกูแม่งเทพจัดโอ้ยกระสุนตาหลี่เฮ้ยเอลซูทำงานดิ
ชนะ
กลับบ้านเลือดกูโล
เอาดักมาแปะเอาดักมาแปะเอาดักไหม
มึงอะ
กูจะตาย
อะไรของมึงวะ เฮ้ยแม่นจัดเฮ้ย
โทษทีตึง
ปัง
พี่โอ้โอ้โห damage อยู่ไหนอะ
ไม่เมื่อกี้ฟันผิดอะฟันสันดาบ
ดาบหรือปุยนุ่น
ตัวโอ้โหลอดช่อง
เอาดาบปุยนุ่นมามาใช้หรือเปล่า
แต่เอ๋ย
อุ้ย
ถามจริง เมื่อกี้เอาดาบปุยนุ่นมาใช้หรือเปล่า
โอ้ยตะขอคุณอะดึงให้เดินบ้างนะจริง
มันอยู่แต่บ้านแล้วมันดึงโดนให้เข้าบ้านมันเลยอะ
มันก็ต้องหวังพึ่งแก๊กให้ดึงมานะแต่มันหวังไม่ได้ไง
โอ้โหกูโดน
แล้วเอลซูก็หวังไม่ได้อีกตัว
เอ้ ยเกินเกินเกิน
และแก๊กก็ดึง
ฉลาด
เกิน
อีกตัวจนตอนเนี้ยกูอยู่คนเดียวเปล่าเปลี่ยวไว้ใจ
ไม่ใช่ไร
เวลาหรือเปล่า
ไปไหนดีวะโทรหาเพื่อนไปเที่ยวกันดีกว่า
เฮ้ยอีเหี้ยเล่นเล่นเล่นฮัลโหล
เพลงอะไรวะเนี่ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยจะแพ้นะตอนนี้ถ้ามันเกิดตายทีนึงเกิดหนึ่งนาทีแล้วนะพี่นาทีนึงเลยนะ
ใช่
เออจริงถอยมาเลยถอยมาถอยมาถอยมา
เอออย่างน้อยมันมีจูเก๋อถ้าไม้จูเก๋ออยู่เต็มเลย
ถอยยาวเลยเพื่อน มึงไม่ต้องไปยุ่งกับมันแล้วเพื่อนอื้อหือเรียบร้อย
งูเห่าหางกระดิ่ง
ยังได้อยู่ยังมีหน้าไม้จูเก๋อคอยกันให้อยู่
อามาจุกกือหายไปพริบตาไอ้เชี่ยจริง
เดี๋ยว
<laughs> งูเห่า
จริงเรียบร้อย
โอ้โหไม่ได้เดิน
งูเห่าไอ้สัตว์ ไอ้ ตายหมดเลยเลดเกมตายหมดเลยครับ
กูที่ว่าแท้งก็แพ้ damage เทลอะ
คลิปนี้สอนให้รู้ว่าอย่าโยนเกมนะครับไอ้เก๊ก
ไหน